สวัสดีครับนี่คือรายการฮ่องเต้พบประชาชน วันนี้เรามีประชาชนที่มานั่งคุยกับเราครับประชาชน คนนั้นสองคนนั้นก็คือ Kacha Brothers ครับนี่
ครับผมสวัสดีคร
ยินดีต้อนัรับครับยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับสวัสดีครับทั้งหมดนี้คือพี่น้องกันร่วมสายเลือดกันเป็นเส้นๆอย่างนี้
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
คชากับคิวเนี่ยดูต่างกันมากสำหรับกู ถ้ามันเป็นสเปกตรัมมันก็เป็นคนละสีกันมากๆเลยช่วงนี้วายของมึงมันคืออะไร
วายของผมไม่เปลี่ยนมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับผมจะฟังอยู่สองแบบผมฟังซีรีส์ป๊อปฟังบ่อยก็มีโอกาสได้ฟังเรื่อยๆกับอีกแบบหนึ่งคือฟังเพื่อชีวิต
มารู้ว่าตัวเองชอบฟังเพลงแบบไหนก็ตอนที่แบบว่าไอ้ Spotify Wrapped อะไรเนี้ย <laughs> แล้วแบบพอมาดู เหรอวะกลายเป็นว่าผมฟังไทยป๊อปบ่อยไทยป๊อปไทยอินดี้
ไทยป๊อป
โอเค
มีร็อกบ้างนิดหน่อย มันเหมือนมันติดจากเด็กๆมาอะไรเงี้ยครับพอกลับไปฟังมันก็เหมือนให้หายคิดถึงอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนั้น
พี่มึงเขาฟ้องมา
ว่า
ว่ามึงสะสมของเล่น
ครับ
<laughs> หนักอยู่
ครับใช้ได้อยู่
อะไร
ที่สะสมอยู่จะเป็นพวกโมเดลครับจะเป็นโมเดลดิจิมอนซะส่วนใหญ่ เลยแหละแล้วก็จะเป็นส่วนน้อยก็จะเป็นพวก art toy นิดๆหน่อยๆครับ
ส่วนใหญ่เราสะสมวัยเด็กเราเนาะ
ใช่
เอาจริงๆเราโตมาอะไร
มัน ใช่มันคือดิจิมอนมันเป็นการ์ตูนที่ผมแบบว่าพี่คิดดูแต่ก่อนอ่ะแม่ผมอ่ะคือเขาจะให้ซื้อแผ่นซีดีการ์ตูนหรือหนังอะไรก็ได้ทุกๆวันศุกร์ แล้วผมอ่ะต้องซื้อแล้วซื้อได้วันละแผ่นนะอาทิตย์ละแผ่น
อาทิตย์ละแผ่น
เชื่อมึง
วันศุกร์
ดีว่ะ
แล้วผมมาต้องซื้อดิจิมอนอ่ะตั้งแต่ตอนหนึ่งอ่ะถึงตอนสุดท้ายอ่ะพี่คิดดูแม่งใช้เวลากี่เดือนอ่ะ
เชี่ย โคตรแบบ
แล้วที่สิ่งที่พีคคือผมอะหากลับมาไม่ได้เลยเพราะตอนช่วงนั้นน้ำท่วมตอนปีน้ำท่วมแม่งพัด
ว่ะ น้ำท่วมโอ้จบเลย
ไปหมด
ไปหมดเลยภาคหนึ่งภาคสองกูเก็บมาเป็นปี
กูเชื่อว่าความหลังของหลายๆคนแม่งโดนน้ำพัดไปไอ้สัตว์
จริงๆโอ้การยุกิ
การ์ดอ่ะพวกการ์ด ต่างๆที่จับแล้ว อะไรที่แม่งเป็นกระดาษอ่ะไอ้เชี่ยเอ้ยหนังสือการ์ตูนเนี้ยน้ำแม่งเอาไปแดกหมดเลยตอนนั้นอ่ะ
แต่ของผมเสียดายมากเลยที่การ์ดยูกิไม่ทันได้โดนน้ำเพื่อนมันซัดไปก่อน
หลอย โอ้
เพื่อนมันดอยไปเลยหมดเด็กเลย
แล้วมันเปิด eBay ก็คือเครียดมากเพราะว่าราคามันขึ้นแบบสุดๆ
ใช่ นั่นแหละพี่ก็เหมือนมันเป็นแบบอะไรที่ เราชอบมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มเก็บสะสมมาเพราะว่าแต่ก่อนก็ถามว่ามันโมเดลก็มีแต่ว่ามันอาจจะเป็นแนวของเล่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็อาจจะยังไม่มีแบบ
เข้าใจ กำลังทรัพย์
เงิน กำลังทรัพย์พอที่จะซื้ออะไรเงี้ย
ตอนนี้มี
ก็เหมือนไม่มีเหมือนกัน แต่มันก็ต้องกัดฟันอ่ะเนอะนิดนึง
ใช่ไหมล่ะ แล้วกรีดเนื้อกันไป
ท่องในใจตัวเองอย่างเดียวเลยว่าเดี๋ยวมันก็ราคามันก็ขึ้นว่ามัน limited นิดนึงนะเดี๋ยวราคามันก็ขึ้นเดี๋ยวราคามันก็ขึ้น
ทุกคนครับทุกคนครับราคาแม่งขึ้นอยู่แล้วแต่มึงขายหรือเปล่า มูลค่าแม่งขึ้นตลอดละครับแต่ว่ามึงจะขายแดกหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ขายหรือเปล่าอ่ะของมึงคือดิจิมอนแล้วของคชาคืออะไร
ไม่ถึงของสะสมเหรอพี่
ไม่เอาแบบของที่ชอบในวัยเด็กวายที่แบบว่าเป็นแอนิเมะก็ได้
ด้วยกันเลยครับดิจิมอนเหมือนกันก็คือสี่พี่น้องอะเนาะตอนเด็กๆก็คือดูการ์ตูนดูอะไรก็จะดูแบบเหมือนกัน
ด้วยกันเลย ร้องเพลงนั้นได้เพลงชาติ
ปีกกลางเหินไปไม่มีวันแผ่วไป
นะมันต้องร้องได้อยู่แล้วเพลงนั้นอะ
ท่าไหนนะ
ปีกกลางเหินไป
พอเป็นพวกมึงวัยนี้ทำแล้วน่ารักเอาจริง เหมือนเป็นกำไรคนดูนิดนึง แล้วโตมาเราอ่านอะไรดูอะไรมั่งอะ
อ่านอะไรบ้างวะโตมา
การ์ตูนอะไรเงี้ย
ผมไม่ได้อ่านเลย
ไม่อ่านเนอะกูไม่ได้อ่านเหมือนกัน
ดูอย่างเดียว
อ่านอะไรปะวะ
อ่านไหม
อ่าน Initial D ครับ
อ๋อ
ใช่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 เฮียจะบ้า Initial D มาก
อ่าน Initial D
อ๋อ
อ่านอะไรอีกอะ
เออจริงนี่มึงเล่าได้เลยนี่ passion มึงเลย Initial D เนี่ย
เหรอ
ทำให้แบบขับร
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถเป็นเพราะ Initial D นะพี่คนเนี้ย
จริงปะเนี่ย
ใช่
เล่นตู้จนแบบไม่รู้หมดไปกี่หมื่นนะพี่ลองถามดู
อ๋อที่อ๋ออาการนี้มาจากการ์ตูนเหรอ
ใช่พี่
ว้า ว
Initial D นี่คือสุดสุดยอดเลย
เปลี่ยนชีวิตเนาะ
คนนี้ถ้าตู้เดอะมอลล์บางแคไปนะไม่เจอมันนะโอ้โห
ไอ้พอแล้ว
ถือว่าไปไม่ถึง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วเมื่อก่อนแบบหยอดตู้กับครั้งละ20 บาท20 บาท
เออเออ
แล้วผมเล่นโห
แสนกว่าบาทเลย
ผมว่าได้
เฮียบ้าพูดเล่นนั่นน่ะ
ผมว่าได้เพราะว่า
โอ้หนักนะ
โอ้โหหนัก
หนักนะ
การ์ดใบหนึ่งมาเล่นได้50ครั้งพอหมดปั๊บก็ต้องซื้อการ์ดใหม่แล้วก็ต้องจ่ายค่าเล่นด้วยแล้วก็เล่นไปประมาณ2
ครับ ครับครับ อืม
ปีมั้งครับถ้าจำไม่ผิด
อืม ก็บอกแล้วถ้ามันไปเดอะมอลล์บางแคไม่เจอมัน
ถ้าเก็บการ์ดนี่คือก่อกำแพงบ้านได้เลยนะเรียงมันเป็นกำแพงได้เลย
หายไปไหนแล้ววะเนี่ย
คือโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
ได้แต่ทำให้แบบเป็นแรงบันดาลใจวัยเด็กแล้วกันครับที่ทำให้แบบรู้สึกว่าแบบเอ้ยฉันอยากขับรถเป็น
อืม อืมนี่กูเห็นเลขากูดังกระดึกกระดึกกระดึกตลอดเลยเนี่ยแม่งพยักหน้างึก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 เลยเออคือเราว่าจริงๆคนที่แม่งได้แรงบันดาลใจจากการ์ตูนจากอนิเมะจากอะไรในชีวิตแม่งเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะมากนะ
เยอะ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 
คืออันเนี้ยแม่งคือซอฟต์พาวเวอร์อย่างแท้จริงเลยนะ ใช่ไหม
จริง
ใช่นี่อันเนี้ยซอฟต์พาวเวอร์กูพูดได้
ผมรู้สึกว่าใช่
เออใช่
เออ
ผมรู้สึกว่าใช่
มันไม่ได้โดนยัดเยียดเข้ามาในชีวิตอะแม่งคือแม่ง
ใช่
slide in เข้ามาอย่างรุนแรงและถาโถม
ใช่ สวยงามเลย ใช่
ทำให้ชีวิตกูเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
บางทีมันจะมีแบบตอนเด็กๆคิดว่าการ์ตูนสำหรับเรานะมันก็คงแบบ
การ์ตูนอะ
การ์ตูนน่ะ
ดูเอาสนุกดูเอา
การ์ตูนอะ
ดูเอาสนุกให้กำลังใจก็อาจจะผิวเผิน
สนุก
เออ
แต่พอโตขึ้นมามันมาเจอชีวิตจริงแล้วพอนึกย้อนกลับไปถึงคำพูดที่แบบ
ทั้งนั้นเลยนี่หว่า
ไอ้เหี้ย
ทุกวันนี้กูยังชอบเล่นการ์ดอยู่เลยอะประเด็นอะกูได้เงินส่วนใหญ่ที่กูหามาได้คือกูสะสมไปกับการ์ด
คิวเก็บใส่กระเป๋ามาแล้วนะกา
เอาอีกสัตว์ ก่อนออกบ้านค้นตัวด้วยนะของกูหายวะเนี่ย
กระเป๋านี่เป็นปึ้ง
โอ้โหน่ากลัว
ตุงออกมาเลย
ตรงเลยเดินเงี้ยเดินเงี้ย
ตุง
โอ้ยตาย นารูโตะอะ
นารูโตะก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจครับ
ทำไมอ่ะ
ในเรื่องของความพยายามแหละ
อืม
มันอาจจะฟังดูแบบโอ้โหสวยหรูนู่นนี่นั่น
ไอ้เหี้ยพูดได้พูดได้
แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่า ไอ้เหี้ยก็มันพยายามอ่ะนารูโตะมันก็มีความพยายามของมันน่ะ
เออ จริงนะ
แล้วยิ่ง วันที่แบบ ท้อๆเหนื่อยๆอ่ะ
อืม
มองนารูโตะเป็น life coach นะเว้ยเพราะเป็นมนุษย์ที่แบบเป็นตัวการ์ตูนที่มีคำพูดแบบ
อืมอืมอืม
มีคำพูดให้กำลังใจที่ดีอ่ะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ว่าจริงๆถ้าดูในอนิเมะด้วยกันแล้วว่า นารูโตะไม่มีความเป็นมนุษย์สูง
อืม
ตัวมีความล้มเหลวมีความแพ้มีความห่วยแตกในช่วงแรกๆอ่ะ
ใช่ใช่
ดูตอนแรกคือแบบ
เนี่ยมึงพระเอกอะเนี่ย
จริงปะเนี่ย มันตัวอะไรวะดองแดงดองแดงมากเลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็ develop ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่า ความโกงเหมือนลูฟี่ก็จะน้อยกว่าอะไรเงี้ย ลูฟี่มันแบบ
อืม
มึงจะคิดบวกอะไรขนาดนั้นจ้าฮัลโหลอะไรเงี้ยแต่นารูโตะมันใช่ทำไมชอบเทียบตัวเองหมาจิ้งจอกครับ
ทำไมชอบเทียบตัวเองเป็นหมาจิ้งจอก
ทำไมชอบให้สัญญาตัวเองเป็นหมาจิ้งจอกครับคชาครับ
เพราะว่า ทุกอันนี้ผมคิดเอาเองนะ
ก็มึงต้องคิดตัวเองอยู่แล้วตัวมึงอ่ะ
แบบ สำหรับผมเป็น เห็นตัวเองอะเห็นภาพตัวเองแบบ ชอบดูเป็นฝ่ายเฝ้าดู
เป็น watcher
เป็น watcher แล้วจิ้งจอกในมุมมองผมอะผมรู้สึกว่ามันมีความเป็น watcher มันมีความเป็นแบบมันจะต้องมองดูเหยื่อก่อนหรือแบบมองดูอะไรก่อนมันจะ
ซุ่ม
ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง และอีกอย่างนึงมันน่ารัก
ก็จริง
มัน ผมไม่ได้มองถึงความเจ้าเล่ห์ของจิ้งจอกเลยนะมันดูไม่ถึงตรงนั้นน่ะมันก็ดูมีความซุ่มดูมีความแบบ
เออ เออ เออ
ยังไง
เออ โอเค
จะอธิบายยังไงดีวะ
เฮ้ยดีแล้วดีแล้วถูกแล้วแค่ต้องการรู้แค่นี้แหละ โอเคจบรายการแล้วแค่นี้กูอยากรู้แค่นี้ <laughs> จบแล้ว
เอาเหรอ
เริ่มก็ง่ายจบก็ง่าย
เรียก มาอยากรู้ถามเฉยแต่ว่าคนดูได้ประโยชน์เยอะ
ไม่เปิดจิ้งจอกมาแต่แรกล่ะ
เอาก็อยากรู้แค่นี้ไง เพิ่งนึกได้ ตอนแรกไม่รู้จะถามอะไรคือคุยไปเรื่อยถามไปเรื่อยก็อยากรู้แค่นี้
เหี้ยมาเลย อ๋อตั้งแต่ต้นนี่คือเกามาเรื่อยๆเพราะว่าอยากถามเรื่องจิ้งจอกตบสุดท้าย
อยากรู้ ใช่ นึกอะไรได้ก็ถาม มึงไปเรียนเมืองนอกใช่ไหม
ครับพี่
เรียนอะไรอ่ะ
เรียนเป็นภาพยนตร์ครับกำกับภาพยนตร์ใช่
อ๋อ
เรียนที่ไหน
อ่ามันชื่อ
ไม่เผื่อตามไปทวงหนี้ตามถูก
อ๋อ โอเคทวงการ์ดเหรอ่ะพี่โทษผมเอาออกให้ก็ได้
ไอ้เหี้ยไปเจอร้านตัวเองใน eBay ไอ้เหี้ยคนลงชื่อคิวใช่แล้ว
ไมโครช็อกเกอร์หายหมด
โอ้โหตายแล้ว
เขาไปเรียนที่อังกฤษครับ
คือชอบเรื่องภาพยนตร์เรื่องชอบเรื่อง
ใช่ใช่คือเรียน
ตัดต่อถ่ายอะไรมาตลอด
ครับส่วนใหญ่จะเป็นถ่ายครับพี่ ก็เรียนทำมาตั้งแต่เรียนแล้วครับตั้งแต่เรียนมหาลัยใช่แต่นี่จะไปเรียนที่อังกฤษ
อังกฤษ
ทำไมต้องอังกฤษวะ
ทำไมวะกูเกลียดประเทศอังกฤษนะ แบบไม่ได้เกลียดประเทศอังกฤษวะเกลียดอากาศเกลียด environment มันอะ
คือตอนแรกอ่ะผมอ่ะเหมือนเข้าข้างตัวเองนิดนึงตรงที่แบบว่าทำไมคนถึงทำไมว่าตัวเองชอบอังกฤษอะไรเงี้ย ก็มองว่าอ๋อคงชอบเมืองเหรอมั้ง
ชอบบอลป่ะ
ใช่พี่
นี่ไงสัตว์ ไม่พูดตรงๆล่ะ เนี่ยเจ้าเมืองเจ้าเมืองเจ้า
ตอนแรกก็แบบว่า
ชอบบอล
จบ
คือตอนแรกก็ไปว่าคิดว่าอ๋อกูก็คงชอบเมืองบ้างแหละแต่พอไปเฮ้ยมันก็มันก็สวยดีอะแต่ก็แต่ก็กูก็ชอบบอลอยู่ดี
มึงชอบบอลมาแต่แรก
คนเหี้ยลิ้นไก่ใหญ่สัตว์เลย ไม่ทันอ้าปากกูเห็นแล้ว เออ
ลูกบอลลูกมันเริ่มลอยไป
อะไรครับ
ใช่แต่ดีนะไปในที่เราแบบว่าในที่เราชอบ
ครับ
ใช่ก็
ที่ชอบที่ชอบ
ชอบ
มันก็เยี่ยมยอดนะ
แปลกทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะ
ครับพี่
ก็ขอให้มึงได้ไป ที่มึงชอบ
สาธุครับพี่ ครับ
ไปเมื่อไหร่ไปเมื่อไหร่ไปเมื่อไหร่
ไปเมื่อไหร่
ไปเดือนหน้าครับ
โอเค
มกราคม
ขอให้ ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจได้ดูบอลได้เที่ยวในเมืองที่มึง
ครับ
อ้างว่ามึงชอบ
เฮ้ยไม่พี่แต่ว่าคือจากที่ไปอยู่มาก่อนหน้านี้แล้วผมไปเรียนมาเป็น short course อะไรเงี้ย 6 เดือนครับผมรู้สึกว่าเออมันก็เมืองมันก็สวยจริงๆนะหมายถึงว่าชอบแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรอะพวกตึกราบ้านช่องเขาอะเออผมว่าแบบมันแม่งดูแบบดูโอเคมากแบบ
ครับ
สถาปัตยกรรม
เออสถาปัตยกรรมมันสวยมาก
สวย สวย
หลายๆที่ทั้งโบสถ์ทั้งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าแบบเออแม่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรอย่างน้อยก็เป็นเหมือนศิลปะให้เราเสพนิดๆหน่อยๆถึงเราจะแบบเดินต
ดี
อืม
ามเมืองปกติมันก็แบบมันก็สวยอ่ะ
มึงไม่มีปัญหากับการกินอะไรซ้ำๆใช่ไหม
ไม่มี
โอเคเยี่ยมเลยถ้างั้นอยู่อังกฤษได้ดี
ใช่
อังกฤษเป็นประเทศที่อาหารค่อนข้าง คิดถึงเมืองไทย เกลียดมันบด อันนี้พูดจริงไป
Mashed potato
อยู่ว่าโบแมสทุก mashed potato ทุกมื้อ แต่หลายๆคนไปอยู่ดีก็ดีไงแต่ผมมันยากจนไงไปอยู่ก็แบบเนี่ย
ใช่
mashed potato กินสลัด mashed potato coleslaw mashed potato coleslaw mashed potato coleslaw
มีถั่วอีกอย่างหนึงพี่
ถั่ว
โอ้เชื่อ baked bean baked bean
เบคบีนเบคบีน
แล้วมันสีเหลืองแดงเขียวอ้าวเหลืองแดงเขียวอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยซีด ไม่คิดจะไปเมืองนอกมั้งเหรอ
คิด
เหรอ
คิดไว้
เมืองอะไรอ่ะ
กำลังคิดอยู่พี่
อ๋อเหรอไปเที่ยวหรือไปอยู่
แต่ถ้า อยากไปคือด้วยความที่อย่างเค้นอย่างคิวอย่างเค้กเนี่ยเคยมีประสบการณ์เคยใช้ชีวิตที่เมืองนอกหมดเลยเพราะ
แต่มึงไม่มีเวลาไปเพราะมึงทำงานตลอดตั้งแต่เด็ก
ผมไม่มีเวลาไปใช่ผมทำงานที่นี่ตลอดผมก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสไปอ่ะ อยากไปญี่ปุ่น จับอะไรอ่ะทำไมจับแบบนั้นล่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
อ๋อเหรอ
รู้สึกเหมือนความคาดหวังเหรอ
อ๋อเปล่าเปล่า
อยากไปญี่ปุ่น
อยากไปญี่ปุ่นมีสองที่ที่อยากไปญี่ปุ่นถ้าไม่ไปญี่ปุ่นก็อยากไปแคนาดาแหละครับ เอ๊ะ
เราต้องเจอกันบ่อยๆแน่เลย แคนาดาเป็นประเทศในฝันผมเหมือนกัน
ได้ถ้าคิดไว้ถ้ามีโอกาสได้ไปเดี๋ยวยังไงน่าจะเห็นผ่านโซเชียลอยู่แล้วครับ
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดก็ขอให้ทุกคนได้อยู่ในที่ที่ตัวเองชอบแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
เย่
นะครับและนั่นก็คือฮ่องเต้พบประชาชนในวันนี้ครับขอบคุณคชาและขอบคุณคิวจาก Kacha Brothers ครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กด <laughs> อันนี้ต้องคัดตรงเข้าตรงกลางอยู่แล้วไง
อ๋อ
โอเค5 4 3 2อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปจากอาร์ตฮ่องเต้แล้วก็ฮ่องเต้ Channel นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับคชาแล้วก็ขอบคุณคิวด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เย้
เลิกสาร
เว้โอ้ยเชี่ยช่วงนี้จะกลับมาดูปอวุ้นจิ้นอีกแล้วอ่ะ มันชอบมีคนตัดคลิปสั้นปอวุ้นจิ้นมาแล้วกูก็นั่งดูทั้งวันเลยอ่ะแล้วรู้ตัวอีกทีก็เย็นอ่ะ
มันฟีดมา
เออ
รู้ตัวอีกทีก็เย็นเลย
ปันเปา บังอาจไอ้เหี้ยทั้งวันเลยอ่ะหวังเฉามาหันจางหลงเจ้าโห ไอ้เหี้ยเอ้ยกูดูทั้งวันเลย
กงซุน
เออ